สวัสดีครับ ผม Nini T Gamer นะครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ การเล่น Florentino นะครับ rune ไอเทมพลังแฝงนะครับ และหน้าที่ของ offlane ในการเดินเกมนะครับ ในรูปแบบเกมเสียเปรียบนะครับ ตามที่ผมเข้าใจนะ ย้ำนะครับ ตามที่ผมเข้าใจนะครับ คลิปนี้ไม่ใช่คลิปสอนเล่น Florentino นะครับผม เพราะว่า Florentino ต้องใช้ความชำนาญนะครับ แล้วก็skill play ในการเล่นสูงนะครับ ผมแนะนำทุกคนไปฝึกกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะนำลงมาไต่ rank นะครับผม โอเคไปดูกันเลยครับ rune Florentino ที่ผมใช้นะครับ คือสามารถใช้ได้ทั้ง offlane แล้วก็ป่านะครับ ก็จะเป็นเลกนะครับ เลก10 เม็ดนะครับผม Assassinate นะครับ 10 เม็ดนะครับผม แล้วก็ Dragon Claw 10 เม็ดนะครับ ผมใช้ rune นี้ทุกเกมนะครับ ทั้งป่าทั้ง off ทั้ง roam นะครับ ผมใช้ rune นี้เลยนะครับผม โอเค ไปดูไอเทมกันต่อเลยครับ ไอเทม Florentino ชิ้นแรกนะครับผม สิ่งที่ต้องคำนึงในการออกรองเท้านะครับผม1นะครับผม ตัว offlane ฝั่งตรงข้ามอ่ะเราสามารถชนะเขาได้ไหมนะครับผม ต่อไปนะครับ2นะครับ ป่าฝั่งตรงข้ามนะครับ เป็นเวทหรือว่ากายภาพนะครับผม3นะครับ ถ้าป่าเป็นเวทนะครับผม แล้วเราชนะเลนนะครับ โดยที่ไม่ต้องออกรองเท้าเกราะนะครับผมแนะนำออกรองเท้ากันสถานะไปนะครับ เพราะเพื่อป้องกันป่าฝั่งตรงข้ามนะครับ แต่ถ้าเรายังแพ้เลนนะครับ ผมแนะนำออกรองเท้าเกราะนะครับ เพื่อให้เราชนะเลนมาก่อนนะครับผมนะถ้าเราชนะเลนนะครับ ถ้าเราชนะเลนไปเลนหนึ่งนะครับ ทีมเราก็จะเล่นง่ายแล้วก็สบายใจในเลนเรานะครับผม ต่อไปนะครับชิ้นที่ 2 ถ้าเรายังแพ้เลนอีกนะครับ เราก็จะออกเป็น Knight Blade มานะครับผม ถ้าเรายังแพ้นะครับ เราจะออกเป็น Knight Blade มานะครับ เพื่อให้เราชนะ แต่ถ้าเราชนะแล้ว เราก็จะออก Spear Longinus มานะครับ เพื่อให้เราชนะอีกนะครับผม ไอเทมต่อไปนะครับ ถ้าเราชนะอีกนะ โอเค เราก็จะออกเป็น Frost Cape นะครับ เพื่อให้เราลำง่ายนะครับ แต่ถ้าเราแพ้เลน เราจะออก Knight Blade มาก็ได้นะครับ เพื่อกันไม่ให้เราตายนะครับผม โอเค แต่ถ้าป่าฝั่งตรงข้ามเป็นเวทนะครับ เราก็จะออกเป็นทอยก็ได้นะครับ ทอยก็ได้เพื่ออะไร เพื่อกันป่าเข้ามา gank นะครับผม และเราก็จะไม่ตายในเลนเยอะนะครับ แต่ถ้าหากเราไม่กลัวป่านะครับ เราก็จะออกเป็น Frost Cape มาก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าฝั่งตรงข้ามเป็นตัวดูดเลือดนะครับผมเราก็จะออกตัดเลือดมาก็ได้นะครับ Florentino นะครับเป็นตัวที่ต้องเปลี่ยนไอเทมอยู่ตลอดนะครับ ไม่มีเซตตายตัวนะครับ ผมว่าเราจะเอาไอเทมแบบไหนไปเป็นเซตเลยนะครับ มันต้องค่อยๆปรับไปตามรูปแบบเกมนะครับผม โอเค แล้วแต่ส่วนมากแล้วผมจะออกเป็น Frost Cape นะครับ เพื่ออะไร เพื่อที่เราจะให้ลำต่อเนื่องมากยิ่งขึ้นนะครับ สามารถยืนได้นานมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเค ชิ้นต่อไปนะครับ ผมก็จะออกเป็นของกันนะครับ ถ้าป่าเขาเป็นเวทหรือว่าเราโดนเวทเยอะ ผมก็จะออกเป็นทอยนะครับผม แต่ถ้าเราโดนกายภาพเยอะนะครับผมก็จะออกเป็น Shield of Law นะครับ เพื่อให้เรา ได้ลำนะครับฟอร์เรน patch นี้ไม่ได้ถึกอะไรมากนะครับผมเลยจะออกเป็นของกันนะครับ เพื่อที่จะให้ได้ลำนะครับผมแล้วก็ชิ้นต่อไปนะครับ ออกเป็นทอยนะครับผมหรือว่าจะสลับกันก็ได้นะครับผม จะสามารถสลับกันได้ครับ แล้วก็ชิ้นต่อไปนะครับ ถ้าเกมนำนะครับ หรือว่า เรา ต้องการปิด damage นะครับ ผมจะออกเป็น Finite Two นะครับ แต่ ถ้าเกมตามหรือว่าเราตายเร็วเกินไปนะครับ ก็สามารถออกเป็นเกาะเกิด หรือว่าจะเป็นRock Shield ก็ได้นะครับผม อันนี้ก็อยู่ที่ รูปแบบของ เกมนะครับ แล้วก็ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามนะครับ Florentino นะครับ เป็นตัวที่ต้องแบบเปลี่ยนของอยู่ทุกเกมนะครับผม แต่โดยปกติแล้วผมก็จะใช้ประมาณเซตประมาณนี้นะครับผมใช้เซตนี้เลยนะครับ แล้วก็ที่เปลี่ยนหลักๆก็คือShield of Loss กับทอยนะครับผม พอเข้าถึง late game แล้วนะครับ แล้วฝั่งตรงข้าม CC เยอะนะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนรองเท้านะครับ มาเป็นรองเท้ากัน CC ได้นะครับ เพื่อที่จะทำให้เราลำได้ง่ายขึ้นนะครับโอเคเรามาดูtop serv กันนะครับ ว่าเขาใช้ไอเทม เซตไหนกันบ้างนะครับผมอย่าง top serv นะครับ ก็หลักๆก็จะเป็นคล้ายๆของเราเลยนะครับเห็นไหมที่เราเลือกไปนะครับ ผมก็จะเป็นเซตเราเลยนะครับ ยกเว้นป่านะที่จะมีไอเทมป่ามาหน่อยนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันอยู่ที่ ความถนัดนะครับผมแล้วก็ รูปแบบเกมนะครับ แล้วก็ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามนะครับเห็นไหมครับมันก็จะคล้ายๆกันนิดนึงนะครับผมโอเค เดี๋ยวไปดูพลังแฝงกันนะครับผมว่าผมใช้เซตไหนนะครับผมโอเค นี่คือเซตไอเทมพลังแฝงของผมนะครับผม เซตไอเทมนี้นะครับ ผมจะใช้เซตไอเทมนี้ประจำนะครับ แต่ใครที่ถนัดแบบไหนก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ โดย ทั่วไปแล้วนะครับ ก็ข้างบนก็จะเป็นอันนี้นะครับผมส่วนข้างล่างก็จะเป็น สามารถออก Mark of Force ได้นะครับ เพื่อให้พลิกเกมนะครับ แต่โดยปกติแล้วผมใช้Recovery นะครับผมหรือว่าอันนี้ก็คืออยากให้ถึกแล้วก็เปลี่ยนไปตามที่เราต้องการเลยนะครับ แต่โดยปกติแล้วนะ ผมก็ใช้อันนี้ แต่ผมเห็น pro player หลายคนนะครับ ก็ใช้Minion Kill นะครับผมเพื่อที่จะทำให้เราเร็วขึ้นนะครับ ในกรณีที่เราโดนกดเลนนะครับ แต่ผมก็ใช้อันนี้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาดู เซตนะครับ เซตของtop serv นะครับ ก็ส่วนมากก็จะเป็น อันนี้นะครับ หรือว่าจะมีไอ สีส้มๆนี้มานิดนึงนะครับ แต่ข้อเสียของสีส้มๆนี้ก็คือนะครับ Florentino จะบางนะครับ แล้วยิ่ง patch เนี่ย Florentino มันบางมากด้วยนะครับ แล้วก็บวกกับ rank สูงๆเขาก็จะมาย้ำ เลน Florentino นะครับ ผมเลยไม่แนะนำนะครับไอสีส้มๆนี้นะครับผมโอเคไปดูการเดินเกมนะครับ การอ่านเกมหรือว่าการคิดในรูปแบบเกมนะครับ ในระดับ rank ที่มันสูงๆนะครับไป let's go โอเคมาดูในเกมนะครับ ตอนนี้ที่ rank ที่ผมเล่นนะครับ ประมาณ 30 กว่าดาวนะครับ คือปัจจุบันพวกนี้ก็ขึ้นไป 70-80 ดาวหมดแล้วนะครับ อันนี้คือคลิปนี้ผมมาทำย้อนหลังนะครับ หลายอาทิตย์มาก โอเคป่ะไปดูการเดินเกมกันครับ โอเค อย่างแรกนะครับ หน้าที่ของ offlane นะครับ ในความคิดของผมนะ ผมคิดว่าเราเคลียร์หน้าที่ของมันก็คือเราเคลียร์เลนเสร็จนะครับ แล้วก็เราก็ไปเติมเพื่อนหรือว่าไป gank เพื่อนนะครับ พอ gank เพื่อนแล้วนะครับ ผมเราก็มาเคลียร์เลนนะครับ หรือว่าเราจะไปป่วน buff ป่าก็ได้นะครับ นี่คือหน้าที่ หลักๆของ offlane นะครับผม โอเคฟอร์เรนนะครับ มันจะเก่งตอนเวล2นะ เวล1เนี่ย ผมจะไม่ค่อยสู้กับ ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเลยนะครับ แต่ด้วยอันนี้มันเป็นโมทอร์นะครับ สามารถทำให้ผมแหลมได้นะครับ แล้วก็เวล2ครับ เราก็จะลำไปนะครับฟอร์เรนเวล2มันจะเก่งเลนนะครับนะครับ พอเราเคลียร์ creep เสร็จก่อนนะครับ เราก็จะมา creep นะครับ เราก็จะมา creep ตัวเล็ก หรือว่าเราสามารถ ไปดู buff ป่าเขาก็ได้นะครับผมแต่ โดยปกติแล้วผมก็จะมาเอามังกรก่อนนะครับ patch นี้ผมรู้สึกว่าเวล1ถึงเวล3นะครับผมฟอร์เรนนะครับ wave 1 wave 2 wave 3เนี่ย เราจะไม่ไปแท็กกลางนะครับทำไมถึงไม่ไปแท็กกลาง คือถ้าเราไปแท็กกลางแล้วนะครับ mage จะไม่เลเวล4นะครับ จะทำให้เวลาเราไป fight ตรงมังกรเหลืองนะครับ จะทำให้ทีมเราเสียเปรียบนะ นะครับ สังเกตดูผมจะไม่ไปแท็กเลยนะครับ ผมจะไม่ไปแท็กกลาง ผมจะเอา wave ล่างอย่างเดียวเลยนะครับ อันนี้คือเราก็ยืนสูงไว้นะเพื่อให้เห็นป่านี้เขาจบนะครับ เราก็จะไม่ค่อยแหลมนะครับ เพราะว่าเราจะเก็บเลือดไป fight ตรงมังกรเหลืองนะครับ เนื้อป่าเขาจะตอดเลือดเราให้แบบน้อยที่สุดนะครับ เพื่อที่เวลาเราไป fight เราจะเสียเปรียบนะครับ นะครับ offlane เขาอะไปถึงก่อนผมนะครับ อันนี้เราก็ต้องติ๊กบอกเพื่อนละว่า offlane เขาไปถึงก่อนนะครับ คือช็อตนี้ผมไปช้านะครับ เพราะว่าป่าเขามารับเห็นไหม ผมก็เลยจะเสียเปรียบนะครับทำให้การ fight มังกรเหลืองของเราเสียเปรียบนะครับ แล้วก็ roam เราก็ตายไปแล้วด้วย อันนี้ผมเลยเลือกที่จะไม่เข้า fight นะครับ เพราะเข้าไปก็ยังไงก็ตายฟรีนะเราก็แค่แบบ มาเคลียร์เลนแล้วก็ กลับเลนไปนะครับผม ก็เลนนี่คือตัวมันจะแพ้ Eland'orr เยอะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องระวัง Eland'orr ไว้ด้วยนะครับ แล้วแต่ข้อดีของเกมนี้ที่ผมเอาฟอร์เรนมาเพราะ ฝั่งตรงข้ามเป็นโมทอสนะครับ ตัวเรามันชนะโมทอสอยู่แล้วนะครับผมเราเลยแบบสามารถห้าวได้นิดนึงนะครับผม เกมนี้นะครับถ้ามาพูดถึงเรื่องของผมออกเป็นรองเท้า รองเท้าเกาะมานะครับ เพราะว่าป่าเขาก็เป็นกายภาพนะครับมอทอสก็เป็นกายภาพนะครับ สามารถออกได้นะครับ แล้วก็คมด้วย ช็อตนี้ป่าแล้วก็โดนเวทนะครับเนี่ยครับ แล้วก็ลำๆไปครับ พยายามดู map เยอะๆนะครับผมเวลาเล่น offlane นะครับ ก็ลำๆไปนะครับผม ตัวเราชนะโมทอสอยู่แล้วครับ เราเลยแบบไม่ค่อยกลัวนะครับ แต่ช็อตที่ผมดอกไม่โดนนะ ถ้าดอกโดนโมทอสอาจตายได้นะครับผม อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็รอเคลียร์ wave นะครับผมเคลียร์ wave แต่อย่าแหลมไปเยอะ แล้วก็พยายามเคลียร์ wave แล้วก็ warp กลับเคลียร์ wave warp กลับบ้านนะครับ เพราะว่าถ้าดูอย่างรูปแบบเกมนะครับ ตอนนี้คือเกมเราตามนะครับ แต่ตามไม่เยอะ ดูจาก kill แล้วก็ดูจาก object นะครับโอเคของผมนะครับ ของผมจะเป็นรองเท้าเกาะนะครับผมแล้วก็ผมจะขึ้นมาเป็น spear ลองกินนุชนะครับ เพราะว่า ตัวเราชนะอยู่แล้ว เราไม่ต้องออกของกันเยอะนะครับ ตัวเราชนะโมทอสนะครับ เดี๋ยวก็ดูทุกคนก็ดูไปนะครับ ว่าผมเดินเกมแบบไหนนะ เพราะว่าวันนี้ผมจะมาทำแบบเกมตามนะครับ ว่าเวลาการเล่นเกมตามอ่ะ ไม่ใช่แค่ Florentino นะครับฮีโร่ ส่วนมากนะครับ ควรเล่นแบบ ประมาณนี้นะครับ เวลาเกมตามแต่เดี๋ยวค่อยไปอธิบายกันก่อน นะครับเดี๋ยวรอถึงแล้วค่อยไปอธิบายเนาะตอนนี้ผมก็ดักนะครับ พยายามดู map ไว้แล้วก็เราก็ดักนะครับ พยายามเคลียร์ creep ให้เสร็จก่อนนะครับผมเห็นไหม โมทอสมันหายนะครับ ผมก็จะติ๊กข้อความบอกเพื่อนว่าศัตรูหายไปนะครับ ผมก็จะพยายามเคลียร์นะครับ เคลียร์เสร็จแล้วก็ไปเติมเพื่อนนะครับ เคลียร์เสร็จแล้วก็ไปเติมเพื่อนนะครับผม อันนี้โมทอสเขาก็มาเคลียร์ช้านะอันนี้เราก็วิ่งไปเติมนะครับ แล้วอันนี้เราก็วิ่งไปเติมก่อนเวลาเกิด fight เนี่ยเราจะได้เปรียบนะครับ ถ้าเพื่อนเราไม่ตาย แต่ช็อตเนี่ยเพื่อนเรามันตายก่อนแล้วนะครับ เราเลยแบบนะ เราก็ต้องดูว่าฝั่งตรงข้ามทำยังไงต่อนะครับเห็นไหมเราก็จะเลือกเข้าไม่ได้นะครับ ผมเราก็ต้องไปเคลียร์กลางก่อน เคลียร์กลางปุ๊บ ช็อตเนี่ยครับ ผมก็ มันเคลียร์ไม่ได้นะครับ มันก็แบบ แล้วก็เกมเราก็เลยตามยับเลย คือป้อมที่สำคัญที่สุดก็คือป้อมกลางนะ พยายามป้อมกลางนะครับ อย่าให้มันแตกนะครับ พยายามแบบ คือถ้า ตายแล้วกันได้ก็ต้องทำนะครับ เพราะว่าถ้าป้อมกลางแตกนะครับ ป่าก็จะเล่นยากนะครับ ผม แล้วก็ ทุกๆเลนก็จะเล่นยากมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเค เห็นไหมอันนี้คือเกมตามแล้วนะครับผม ตอนนี้คือเกมตามแบบเยอะมากเลยนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าป้อมกลางเราแตกนะครับ ป้อมบนเราก็แตกนะครับ แล้วก็ป้อมล่างเราก็แตกนะครับ พยายามเคลียร์เลนสูงๆนะครับ เวลาแบบเกมตามอย่างนี้นะ เห็นไหม ผมจะพยายามเคลียร์เลนก่อน เพราะอะไร เพื่อให้เราได้ยื้อเวลาฟาร์มนะครับ เราจะยื้อเวลาฟาร์มไหมเลนบนของเราอะมันดันไปละ แล้วศัตรูฝั่งตรงข้ามก็ต้องไปดันนะครับ อันนี้ผมก็รอดักนะ พอศัตรูฝั่งตรงข้ามไปดันนะครับ เราก็จะมีเวลาฟาร์ม แล้วก็จะทำให้เรามีของนะครับ ผม ช็อตนี้ผมก็ดักโชคดีนะครับ ที่แบบ เราดักได้นะ ครับ นี่เราก็ดักได้นะครับ นี่มันก็เป็นแบบ เราทำให้เกมเรากลับมาแต่ครับแต่ก็กลับมาไม่เยอะนะครับผม เห็นไหม เลนบนเรานะครับมันก็จะดันนะครับทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ย มันต้องไปเคลียร์เลนนะครับแล้วเราก็จะมีเวลาฟาร์มมากยิ่งขึ้นนะครับคือนี่คือหน้าที่ของ offlane นะบางทีเราตายเราก็ต้องยอมนะครับเพื่อที่จะทำให้เพื่อนมีพื้นที่ในการเล่นนะครับ นะผมก็จะไปเคลียร์บนก่อนนะครับ คืออย่างเกมเนี่ยโมทอสเขาไม่ค่อยเคลียร์เลนนะครับทำให้ผมเล่นง่ายนะมันจะมีตัวอื่นมาเคลียร์แทนแต่โมทอสไม่ค่อยมานะครับ นะผมก็เคลียร์บนไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหมโมทอสก็จะไปรวม fight กับเพื่อน ผมจะทำพยายามดัน wave สูงๆนะครับ ถ้าเราดัน wave สูงแล้ว offlane ของฝั่งตรงข้ามไม่มาดันนะครับเกมมันก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะมี คนอื่นมาดันแทนนะแล้วก็เราก็สามารถไปเติมไฟได้นะครับ เห็นไหมอันนี้ก็ลิเลีย กับ Eland'orr ก็จะมาเติมแทนนะ โอเค อันนี้ก็เห็นไหมครับพอฮีโร่โผล่บนนะครับเราก็ดู map ล่างนะครับคือช็อตนี้เราก็สามารถไปดูล่างได้นะครับไปทำล่างได้นะแต่นี้เพื่อนเขารวมบวกนะครับนี่เพื่อน จะบวกนะผมก็เลยต้องแบบมาคอย save ไว้นะครับ เห็นไหมแล้วก็แต่เลนล่างว่างนะครับเลนล่างว่างอยู่นะครับ อันนี้ป่าโดดเข้าไปครับเราก็ต้องนะ คงต้องปล่อยครับเพราะว่าเราถ้าเราฝืนเราก็จะตายด้วยนะครับถ้าเราตายเราก็โดน shutdown ด้วยแล้วก็ เกมก็จะยิ่งเละไปกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ค่อยๆเล่นนะครับไม่ต้องรีบนะเวลาเล่นแบบ offlane เห็นไหมช็อตนี้ดักได้ก็ดักนะครับดักไม่ได้เราก็ไปดันเลนนะ อันนี้ wave กลางเข้านะครับผมก็จะ warp กลับไปนะครับ เห็นไหม เห็นไหมผมก็จะแบบดันบนอีกนะเห็นไหมคือเกมนี้เกมตามนะครับเกมตามแบบตามจริงๆนะครับผมถ้าดูการเงินนะก็ตามหลายพันเลยนะครับแล้วก็ดูป้อม เราก็จะ เคลียร์ wave ก่อนนะครับเคลียร์ wave นะครับเพื่อให้แบบ เพื่อนเรามีพื้นที่ในการเล่นไหมแต่ wave ล่างก็ยังแบบยังอยู่นะครับ ทำให้สามารถเพื่อนเราตอนเนี่ยทำให้เพื่อนเราสามารถไปเคลียร์ได้นะ ถ้าเพื่อนเราไปถ้าเขาไอ้ฝั่งเพื่อฝั่งศัตรูมาเลนบนนะครับเพื่อนเราก็แยกล่างนะครับถ้าศัตรูโผล่ล่างแล้วก็ไปเคลียร์บนนะครับอันนี้คือเวลาเล่นเกมตามนะแบบพยายามยื้อให้ นานที่สุดนะครับจนกว่าแบบ ยิ่ง late นะครับก็ยิ่งดีนะครับเพราะว่าต้นเกม เราก็แพ้กลางเกมเราก็แพ้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปวัดกันที่ late นะครับว่า เราจะชนะได้ไหม นี่ครับเพราะพอ wave บนสูงแล้วนะครับเราก็มาเคลียร์ล่างต่อนะครับคือเขาต้องมีตัวไปโผล่บนนะครับก็คือโมทอนะครับก็ต้องไปเคลียร์นะครับแล้วก็ fight เราก็จะเป็น4เอ้ยเป็น5-4นะครับถ้าอันนี้ถ้าเพื่อนเราไม่ตายนะแต่ตอนนี้เพื่อนเราตายแล้วนะครับผมก็จะ พยายามดันเลนนะครับสูงๆ คือไม่บนก็ล่างนะครับเราจะดันสูงๆนะครับช็อตนี้ เลนบนโผล่แล้วนะครับ ผมไปล่างไม่ได้แล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่าศัตรูไม่โผล่ map นะครับ ถ้าผมไปลึกกว่านี้ผมมีสิทธิ์ตายได้นะผมก็เลยเลือกที่จะกลับมานะครับผม สาเหตุที่เกมนี้นะครับผมสามารถดันเลนได้นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าฮีโร่ผมอะชนะ offlane ฝั่งตรงข้ามแล้วก็ถ้าเราไม่ผิดพลาดเลยนะครับก็สามารถชนะ ป่าฝั่งตรงข้ามได้นั่นก็คือ Eland'orr นะครับเพราะถ้าเราแบบดอกไม่พลาด ulti ไม่พลาดฮีโร่เราก็จะชนะได้ และ เวลาฝั่งตรงข้ามนะครับจะมาฆ่าเรานะครับอย่างน้อยก็ต้องมา2ตัวนะครับถึงจะฆ่าเราได้คือถ้าโมทอสมาคนเดียว โมทอสก็แพ้เรานะครับถ้า Eland'orr มาคนเดียว Eland'orr ก็มีโอกาสแพ้เราได้นะครับมันเลยทำให้เราเล่นง่ายณจุดๆนี้นะครับผมแล้วก็ทำให้เราสามารถ ดันเลนได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเคเห็นไหมครับ คือโมทอสอะต้องไปเคลียร์บนก่อนตลอดนะครับโมทอสต้องไปเคลียร์บนก่อน เพราะอะไรเพราะว่าเราทำ wave ไปแล้วนะครับผมเราทำ wave ก่อนนะผมก็จะแบบมาเคลียร์ถ้าดันสูงได้เท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ offlane นะ แล้วก็เราก็รอเพื่อนเกิดอย่างเดียวครับอย่างเกมนี้ก็จะเป็น Capheny ก็ late game คาเฟมันก็โหดอยู่แล้วนะครับแล้วก็รอเวลา Capheny ระเบิดพลังของมันออกมานะครับเห็นไหมผมจะดัน wave สูงตลอดเลยนะครับ เกมตามถ้าเราดันอย่างนี้ได้ตลอดนะครับฝั่งตรงข้ามก็จบเราไม่ได้นะเห็นไหมโมทอสก็จะกลัวๆนะครับแค่ผมคนเดียวก็กลัวแล้วโมทอสอะนะครับต้องเรียกเพื่อนมานะครับโมทอสถึงจะกล้าเล่นนะแต่ช็อตนี้ไม่มา3นะครับก็ยังดีนะที่ผมรอดนะครับแต่ช็อตนี้ป่าเรานะครับแหลมกระโดดบวกอย่างเดียวนะครับ นะก็แต่ก็โชคดีที่เราไม่ตายนะครับอย่างช็อตนี้นะครับเลนล่างเขาไม่โผล่นะครับคือถ้าช็อตเนี่ย สมมุติช็อตนี้นะครับเพื่อนอยู่บนนะครับเราก็ต้องแยกไปเล่นล่างนะครับ เพราะว่ามันพกฮีโร่ฝั่งตรงข้ามโผล่บนหมดแล้วเราก็ต้องไป ข้างล่างนะครับเพื่อจะให้ดัน wave ให้สูงที่สุดนะครับแล้วก็รอนะครับรอเวลาอย่างเดียวนะครับรอเวลาให้เพื่อนเราเกิดอย่างเดียวนะครับ เห็นไหมคืออันนี้เราก็รอรอรอจนแบบเพื่อนเราก็ใกล้เกิดแล้วนะครับเห็นไหม รวมกับ หมดเห็นไหมผมทำ wave ตลอดนะครับคือทำ wave ตลอดอ่ะต้องมีคนมาเคลียร์นะครับ แต่อันนี้เพื่อนเราตายนะครับก็ต้อง ก็ต้องมาตัด creep กลางก่อนนะไม่อย่างนั้นเขาอาจจะแบบมารวมแล้วก็ เอาป้อมกลางเราไปนะครับผมเลย เลือกที่จะมาตัด creep กลางก่อนนะครับเพราะว่า mage ก็ตาย carry ก็ตายเห็นไหม นี่ผมจะเตรียมตัวด้านล่างนะครับ นี่ที่ผมพูดอยู่นี่คือผมแบบเป็นการพูดย้อนหลังนะครับ แต่ผมพูดแบบ พูดในความคิดขณะที่ผมเล่นอยู่ผมก็ จะประมาณนี้นะครับเวลาผมเล่นนะครับ ถ้าแบบ เขาโผล่ล่างบนก็ดันนะครับเขาโผล่บนเราไอ้ล่างก็ดันนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะเห็นไหม อันนี้เราก็ดันไปนะครับพอดีเขาโผล่บนสองแล้วก็กลางนะครับ เราก็ดันล่างไปนะครับผม เราก็ดันไปเรื่อยๆนะครับนะรอเพื่อนเกิดอย่างเดียวแต่แบบเพื่อนเราไปตายจริงๆเพื่อนเราถ้าเพื่อนเราไม่ไปตายเราจะเล่นง่ายกว่านี้เยอะเลยนะครับ แต่ก็ยังดีครับที่เราเคลียร์เลนได้นะครับอันนี้เขาก็ต้องไปดันล่างมาอีก เพราะว่าเลนล่างดันนะครับคือข้อดีของการดันเคลียร์ wave ก่อนก็คือเขาไม่สามารถขึ้นป้อมเราได้นะ นะครับแล้วก็แบบถ้า wave ไม่มาพร้อมกัน3ทางนะครับฝั่งที่นำอ่ะ จะไม่สามารถแบบดันป้อมได้ง่ายๆนะครับถ้าเพื่อนเราไม่ตายเยอะนะครับผมนี่เพื่อนเราตายไปคนหนึ่งนะครับทำให้แบบเลนบนเราอ่ะ คือโดนเอาป้อมง่ายเกินไปนะครับช็อตนี้ แต่ไม่เป็นไรครับเราก็เล่นเหมือนเดิมเลยครับ เล่นเหมือนเดิมตามสูตรเดิมเลยเห็นไหมของผมจะออกเป็น รองเท้าเกาะนะครับ spear ลองกินนุชแล้วก็ ฟอสเข็บนะครับเพื่ออะไรเพื่อที่จะมาลำนะครับเพื่อที่จะมาลำฝั่งตรงข้ามได้ง่ายขึ้นเพราะว่ามีแต่ตัวแบบหนีง่ายๆเลยนะแล้วก็จะแบบเอามา slow แล้วก็ทำให้เราลำได้ง่ายขึ้นนะครับ ในช็อตนี้ก็ค่อยๆเล่นไปนะครับผม นี่ก็อยู่ที่จังหวะนะครับว่าเราจะ fight แพ้หรือว่าชนะนะครับ นะค่อยๆเล่นไปครับคือฝั่งตรงข้ามก็ต้องเคลียร์เลนแล้วก็รอเคลียร์ wave ก่อนนะครับถ้าไม่มีใครมาเราก็ไปเคลียร์ wave นะครับ นี่ Keera ก็เลือกไปเคลียร์ wave นะครับ นะ แต่เคลียร์สูงไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าดูจาก minimap นะครับ Riktor กับ Eland'orr ก็จะมาปิดนะครับ เห็นไหมนี่แบบผมลำได้ด้วยนะครับแบบโชคดีหาดอกเจอนะมันก็เลยสามารถแบบเราไหลต่อเนื่องไปเลยนะครับ เห็นไหมพออย่างนี้เรายื้อได้แบบ14นาทีนะครับ15นาทีนี้ก็ถือว่า late ละ เวลานี่คือเวลาของ Capheny เวลาของโรลิออนไอ้พวกแบบตัวแบกๆแล้วนะครับคือเวลาของเราอะเราแบบเกมนี้เราทำดีแล้วนะครับเราก็ทำดีในหน้าที่ของเราแล้วครับ เห็นไหมคือแบบเราก็แบบ ยื้อให้เพื่อนได้จนแบบ15นาทีนะครับ ตอนนี้คือเกมเราก็แบบคือใกล้ๆกันละนะครับแต่เกมเราจะตามตรงที่เกมจะตามที่ป้อม อย่างช็อตนี้นะครับผมจริงๆอ่ะ Dark กับ roam อ่ะผมมองว่าควรมาเอา Dark นะครับแต่ Dark กับ roam อ่ะช็อตนี้เขาเลือกที่จะไปเอาบนนะครับถ้ามาช่วยกันเอา Dark อ่ะเราจะได้ Dark นะครับ เราจะได้ Dark ด้วยแล้วก็ค่อยๆไป set fight นะครับผมค่อย set fight เพื่อที่จะมาป้อมนะครับ อย่างแต่ช็อตนี้แบบ roam กับป่านะครับไปอยู่บนนะทำให้แบบ ฝั่งตรงข้าม เราจะ fight สุดก็ไม่ได้เพราะว่าคนเราน้อยกว่านะครับแต่โชคดีเรายังได้คนนะครับแต่โชคร้ายคือเราเสีย Dark นะครับอันนี้ผมก็จะไปบ่นทีมหน่อยนะครับว่า ป่ากับ roam อ่ะไม่ยอมมานะครับทำให้เราเสีย Dark นะครับคือถ้าเรามี Dark เราจะเล่นง่ายหรือว่าขึ้นป้อมง่ายกว่าแล้วก็เราจะมี buff นะครับ คือ object สำคัญกว่านะครับช็อตนี้ผมมองว่า object สำคัญกว่านะครับ นี่เราก็มาเคลียร์นะครับคือเราก็มาเคลียร์เลนเลยนะครับ เรามาเคลียร์เลนนะครับแล้วก็ creep บนมันดันไว้อยู่นะครับเราก็มาเคลียร์นะครับเคลียร์ Dark CC นะครับรวมกับช็อตนี้คือ Riktor มันตายนะ นี่ก็เราก็นะครับรอดูไปนะครับว่าฝั่งตรงข้ามจะไปยังไงนะครับผม เห็นไหมพอ wave ล่างเราตกนะครับเราก็ไปเคลียร์ wave ล่างนะ เราไปเคลียร์ wave ล่างอย่างเดียวนะครับผมเพราะว่าบนอ่ะมันเลนมัน wave มันสูงแล้วนะครับแล้วก็อันนี้ รอดักเคลียร์เลนล่าง อย่างเกมนี้ฮีโร่ผมชนะโมทอสนะครับผมจะไม่กลัวโมทอสเลยนะ แต่เกมเนี้ยช็อตเนี้ยเพื่อนเลือกที่จะ fight นะครับ เลือกที่จะ fight แต่ผมมาไม่ทันนะ ผมมาไม่ทันนะครับถ้าผมมาเร็วกว่านี้เนี่ยอาจจะได้แต่ผมติดที่ต้องไปเคลียร์ wave ล่างเพราะว่าถ้าเรายิ่งเคลียร์ wave ล่างสูงหรือว่า wave บนสูงนะครับฝั่งตรงข้ามเวลาชนะ fight เรานะครับก็ไม่สามารถจบป้อมเราได้นะครับ อันนี้ก็เราดักโมทอสแล้วเกมนี้ก็จะเป็นเชิงเกมนำนะครับเกมนำในรูปแบบป้อมเกมตามนะ คือแบบฝั่งตรงข้ามคือถามว่าทำไมถึงเกมนำแบบ อย่างนี้เพราะว่าคาเฟ่นะครับคือเวลานี้คาเฟ่เกิดแล้วตอนนี้ก็17นาทีแล้วนะครับ17นาทีแล้วก็รวมกับ offlane เขาอะ แพ้เราด้วยนะครับโมทอสตัวมันแพ้ฟอร์เรนนะครับทำให้แบบฝั่งตรงข้ามอะถ้าจะดันเลนนะครับมาเจอฟอร์เรนนะก็คืออย่างน้อยก็ต้องมา2คนนะครับถ้ามาคนเดียวนะครับอาจจะโดนฟอร์เรน solo queue ได้นะครับ อันนี้ก็เกมนำนะครับ แล้วก็ค่อยๆ ทำ wave ไปนะครับเห็นไหม wave ล่างก็สูงนะครับ wave บนก็สูง wave กลางก็สูงเห็นไหมมันก็เวลาเราเอาป้อมอ่ะมันจะสามารถทำให้เราเอาป้อมได้ง่ายนะครับถ้าเทียบกับฝั่งตรงข้ามที่เขาไม่ทำ wave ตอนเกมเขานำเรานะครับ ถ้าเทียบกันนะครับเราขึ้นป้อมได้ง่ายกว่าไหมป้อมบนอ่ะเราก็ได้แล้วแต่ ช็อตนี้คือป้อมแบบได้ง่ายมากนะครับเพราะว่า wave เมื่อกี้เข้าเห็นไหมต่อไปเราก็สามารถเอา wave ล่างได้อยู่นะครับถ้าฝั่งตรงข้ามกันไม่ได้นะเพราะว่ามี creep เราบวกกับ wave กลางก็เข้านะครับแล้วก็ roam ไปทำ wave บนไว้นะครับนี่คือแบบประโยชน์นะครับของการทำ wave นะครับ ช็อตนี้ก็ลำไปบวกไปนะครับช็อตนี้ผมพลาดตรงที่ผม ulti ไม่โดนนะครับอย่างแรกนะครับแล้วก็ผม ulti ช้าด้วยนะครับถ้าผม ulti ช็อตแรกไปก็น่าจะได้เล่นนะครับผมน่าจะแบบไม่ตายด้วยนะ นี่พอลำไปปุ๊บ โดนใบนะครับเก็บดอกไม่ได้เดิน slow นี่ก็ตายนะครับ โอเค ถ้าแบบนี้เห็นไหมผมก็ออกเป็น spear นะครับ Frost Cape แล้วก็ Spear Frost Cape นะครับ Shield of Law นะครับเพื่อมา กัน Eland'orr Hayate นะครับเพราะว่า2ตัวนี้เป็นตัวที่ตีเร็วนะครับแล้วก็ เราก็ออกทอยมากันลิเลียน่านะครับผมก็ตามที่เซตที่ผมได้แบบแนะนำทุกคนไปเลยนะครับ แล้วก็ทอยข้อดีของมันก็คือทำให้เราได้ลด cooldown อีก 10% นะครับนี่ก็คือประโยชน์ของมันแล้วก็ได้เลือดนะครับ แต่ส่วนมากฟอร์เรนออกทุกเกมนะครับทอยนะครับทอย Shield of Loss เนี่ยผมทอยกับ Shield of Loss ผมออกทุกเกมนะครับเห็นไหมครับอันนี้พอเข้า late game แล้วผมก็จะเปลี่ยนรองเท้าแล้วนะครับตอนแรกเป็นรองเท้าเกาะ ตอนนี้ก็จะเป็นรองเท้ากันซีซีแล้วนะครับ ถามว่าทำไมผมถึงเปลี่ยนรองเท้าเป็นรองเท้ากันซีซีทั้งที่ซีซีฝั่งตรงข้ามอ่ะ ก็ไม่ได้เยอะนะครับผมก็ คิดว่าแม่งไอ้เหี้ยเดี๋ยวโดนซีซีแบบเมื่อกี้แบบโมทอสอีกหรือว่าแบบโดนซีซีลิเลียนะครับหรือว่า Riktor อย่างนี้อันนี้ก็ไฟนะครับผมก็นะเราก็ลำได้ด้วยนะครับนะแต่ช็อตนี้นะป่ากับ carry ไม่มาถ้ามาอาจจะได้เร็วกว่านี้นะครับ แต่ก็แบบไอช็อตเนี่ยยังโชคดีนะครับเพราะว่า เราชนะ fight นะถ้าเราแพ้ fight เนี่ยนะครับเราอาจจะแพ้ได้เลยแต่เกมเนี่ยช็อตนี้เราโชคดีนะครับมันเลยทำให้เราชนะโอเคเดี๋ยวไปอธิบายเรื่องรองเท้าต่อเห็นไหมครับตอนแรกผมเปลี่ยนเป็นรองเท้าเกาะแล้วเปลี่ยนรองเท้าซีซีเพื่อที่จะกันซีซีนะครับแล้วผมก็มาเปลี่ยนเป็นรองเท้าเกาะอีกรอบนึงเพราะว่า เราคิดว่าเราจะ ulti ทันนะครับทำให้ไม่โดนซีซีนะครับ ผมเลยออกเป็นรองเท้าเกาะมานะ โอเคเกมมันก็จะประมาณนี้นะครับเกมแบบเล่นแบบเกมตามนะคืออันนี้ผมบอกในแบบ หน้าที่ของ offlane แล้วก็การเล่น offlane ในรูปแบบเกมตามนะครับผมตอนนี้ก็ คนที่เล่นในกับผมในเกมนี้ก็น่าจะขึ้นไป 50-60 ดาวแล้วนะครับก็แล้วแต่แต่ละคนไปนะครับปัจจุบันผมก็อยู่74ดาวผมก็เล่น รูปแบบนี้เลยนะครับ70-80 ดาวผมก็เล่นแบบนี้นะครับแบบเจอกอเลียสอะไรผมก็เล่นประมาณนี้ก็มันก็ใช้ได้นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่แบบ skill play ประสบการณ์นะครับการเดินเกมของแต่ละคนเลยนะครับโอเคครับหากผิดพลาดติดขัดประการใดนะครับก็ขอโทษด้วยนะครับผมก็แบบพูดไม่ค่อยเก่งนะครับแต่ก็อยากทำคลิปแนะนำการเล่นให้ทุกคนแบบ เอาไปเล่นตามนะครับแบบการเดินเกมนะครับวิธีคิดการออกของนะครับ โอเคครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามนะครับแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับผม